พอตื่นขึ้นมาอีกที อ้าว เสร็จแล้ว ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย พอมาทำปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ออกมาก็รู้สึกปกติมาก ไม่ ไม่มีอะไรเลย คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดนะคะ เหมือนเราอายุลดลงไปเยอะ เยอะเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ เอ่อ พี่อ้อยนะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี วันนี้ตัดสินใจมาทำ facelock นะคะ ที่ธีรพรคลินิก เพราะว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ เพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วนะคะ แล้วก็พอมาก็รู้สึก รู้สึกประทับใจ แล้วก็หาข้อมูลมาพอสมควรหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ตัดสินใจเลือกที่นี่ เพราะว่า ดูจากรีวิวนะคะ แล้วก็พอมาทำปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ออกมาก็รู้สึกปกติมาก ไม่ ไม่มีอะไรเลย ตอนก่อนเข้าไปทำก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวมากนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวว่า เอ๊ะ เราไปเราจะฟื้นไหมนะคะ เราก็กลัวว่ามันจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย กลัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอเข้าไปจริงๆ แล้วก็คุยกับน้องเจ้าหน้าที่ก็บริการดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุยกับเราตลอดเลย คุยไปสักพักเราก็หลับไปตอนไหนก็ ก็ไม่ ไม่รู้ตัวเลยนะคะ พอตื่นขึ้นมาอีกที อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
ที่กังวลมากที่สุดฮะตอนแรกชี้ชี้จากรูปให้ดูก็ได้
ตอนแรกที่กังวลก็คือตรงร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะ ตรงร่องน้ำหมาก แล้วก็ร่องแก้ม แล้วก็แก้มตรงนี้มันเริ่มห้อยแล้ว เวลาเราทำหน้าเฉยๆเหมือนเราโมโหอ่ะ
ทั้งที่เราไม่ได้โมโห
อ่า แต่เราไม่ได้โมโห มีน้องมาแซวบอกว่าทำไมทำหน้าโมโห เหมือนเราทำหน้าเหวี่ยงอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเราทำหน้าปกตินะคะ พอมันเกิดริ้วรอยพวกนี้มันทำให้เราอ่ะ เหมือนกับหน้าเราอ่ะโกรธอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะคะ
คือมีคนทักทักอย่างนี้เลยทักเยอะไหมฮะ
ใช่มีคนทัก มีคนทักหลาย หลายคนเหมือนกันนะคะ ก็เลยเริ่มรู้สึกกังวล
อืมครับ
แล้วก็พอมาตัดสินใจเลือกมาทำที่นี่ก็เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดก็รู้สึกประทับใจแล้วนะคะ เพราะว่าพอดูกระจกแล้วอะมันหายไปหมดเลยอะ เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มี ไม่มีเลยอะค่ะ
นอกนอกจากแบบมันหายไปแล้วเนี่ยเขาเรียกความความในใจเป็นไงบ้าง
ก็ ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราอายุลดลงไปเยอะ เยอะเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็พอเราอายุเริ่มเยอะขึ้นเป็นไปตามวัยเนาะ พอมันเริ่มเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องหาวิธีว่าเราจะทำยังไงดี แล้วเราก็หาข้อมูลอย่างที่บอกนะคะว่าดูข้อมูลมาหลายที่แล้วก็ตัดสินใจเลือกที่นี่นะคะ
ทำไมถึงเลือกที่นี่ฮะ
ก็ อ่า มีน้องแนะนำด้วยนะคะ เราก็ดูจากคุณแม่น้องแพน พอดีได้มีโอกาสเจอคุณแม่น้องแพน ซึ่งแบบพอเจอท่านเราก็แบบว่ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมแบบว่าดูสาวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ซึ่งจากคราวที่แล้วที่เจอกันน่ะ ดู ดูมีอายุแล้วอะนะคะ พอเรามาเห็นปุ๊บเราก็เลยแบบ เออ ตัดสินใจเลือกที่นี่แล้วกัน เพราะว่าเรามีตัวอย่างคนที่เรารู้จักได้ ได้เห็นกับตาว่า เออ ท่านสวยขึ้นจริงๆนะคะ สวยขึ้นเยอะมาก
คือแม่น้องแพนนี่คือแม่ของน้องแพนเค้กใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ใช่ค่ะ ใช่
คือเราเห็นคือก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณแม่เขาเป็นยังไงฮะที่ที่ใน
คุณแม่เขาก็ดูมีอายุนะคะแล้วก็มีเหมือนมีร่องน้ำหมาก
อ๋อดูมีอายุ
มีแก้มห้อยเหมือนกัน แล้วก็มีแบบริ้วรอยค่อนข้างเยอะ พอมาเจออีกทีคุณแม่สวยมาก คุณแม่ตาหวานขึ้นแบบเยอะมาก
อืม
แบบคือดูแล้วแบบว่าต้องจ้องเลยอะ อะไรเงี้ยเออเพราะว่าเขาสวยจริงๆนะคะ
เอาต้องจ้องเลย
ก็เลยอยากสวยบ้าง <chuckles>
อืมครับแล้วพอทำมาเสร็จ
ก็คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดนะคะ
อืม
ค่ะ ขนาดเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมันยังดูแบบตึง แล้วก็ไม่มีริ้วรอยที่เรากังวลหมดแล้วค่ะ
อืมคือช่วงร่องน้ำหมากอะไรนี่ไปหมดเลย
ใช่ แล้วก็ไม่ได้เจ็บ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เรากังวลมานะคะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยกังวลว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ มันจะ มันจะเจ็บไหม มันจะน่ากลัวไหม แต่พอมาเราก็แบบเหมือนรู้สึกอบอุ่น แล้วก็น้องๆบริการดี แล้วเราก็เลยทำให้เราคลายกังวลนะคะ แล้วพอทำเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวจริงๆค่ะ
อืม
หลังจากตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเข้าที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากถึงสาวๆที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็อยากให้ตัดสินใจนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายสวยกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ